อ่าก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับในเกม Minecraft Pocket Edition เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับแมปตามหา Notch ผู้หายไปครับ ก็ Notch ผู้สร้างเกมนั่นเองโหหายไปได้ไงครับ โอเคเรามาอ่านเนื้อเรื่องกันดีกว่าเนาะเนื้อเรื่องแบบโคตรย่อ มันคืออะไรครับ โอเคมา Notch เป็นผู้สร้าง Minecraft นะครับเขาถูกลักพาตัวครับไปโอเค คุณจะปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้เนาะโอ้โหเขียนก็ยังไม่จบไม่เป็นไร คุณจะปล่อยเป็นแบบนั้นไม่ได้ไม่ได้ นี่เหรอ Minecraft จบกัน โจรที่ลักพาตัว Notch ไปคือโฟกี้โอเคโฟกี้ครับ อย่าตกใจเพราะเขากากมาก <laughs> คุณคุณนะโฟกี้คุณต้องไปช่วยเพื่อ Minecraft ของพวกเราครับออกเดินทางได้โอเค ผู้สร้างแมปแมปมวย FourKy Gamer Channel โอเค YouTube FourKy Gamer Channel ครับ Sub for me Sub for me โอเคครับ ก็ไปกด Subscribe กันได้เนาะ ให้คุณไปตามหา Notch แน่อยู่แล้ว มันจะมีจุดเช็คอินอยู่ แค่ไปทุบ beacon เก็บไว้เท่านั้นเอง สะสมไปครบ สิบ อันนะครับคำเตือนอย่าไปเชื่อกับแมปนั้นมากนะครับ ให้ระวังมากๆครับ ระวังจะโดนหลอก อีอีโอ้อีอีด้วยครับ โอเค อีอีด้วยครับ เชื่อไม่ได้แบบนี้แบบเนี้ยแบบเนี้ย beacon โอ้โห ไปดีกว่า ขอให้โชคดีเหรอ เปิดมอนด้วยล่ะ เออ ว่าแต่เกิดมาปุ๊บมันก็มีเสียงซอมบี้ร้องบ้าอยู่โอเค เดี๋ยวเปิดแป๊บ easy ก็พอนะ เราเป็นคนกะ โห ดูอาวุธ เนื้อแกะ แล้วก็ปุ่มไม้นะครับ ใส่แป๊บ นี่ เท่ไหมล่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ เรียงแป๊บ เอ้ย อันนี้ดีกว่าเนาะ แล้วปุ่มใส่ เออ ตรงนี้เนาะ ไป let's go เออ อะไรจะ โอเค อะไรไหม save หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับเกมแป๊บหนึ่งกลางคืนแล้วก็ล็อกจะได้นอนได้ครับ โอเค เรา save แล้ว โอ้โห มา อึ๊บ อึ๊บ ถ้าคุณจะกดขอให้โชคดีนะ ไม่กดดีกว่าครับเราไม่เสี่ยง <laughs> บอกแล้วครับ เขาบอกแล้วว่าห้ามเชื่อแมปมากเลย ถ้ากดตรงนี้มันจะเป็นอะไร มีอะไรวะอุ้ย อุ้ย อุ้ย นั่นไงว่าแล้ว ถ้ากดแล้วโชคดี อย่าไปเชื่อแมปมาก ไม่ กูจะตายแล้วอือ เกือบไปแล้วไอ้เวรเอ้ย ดีเจด่วนๆเลยครับ มาเราจะกระโดดหนึ่งสองสาม ได้อยู่ได้อยู่ อย่าเชื่อแมปมากเวรจริงเออ จุดเช็คอินที่หนึ่งครับ แล้วก็ทุบ beacon ไปใช่ไหม แล้วก็กด เวแล้ว fuck you อือ อุบาทมาก ลงไปเลยด่านสองครับ โอ้แล้วมันมีระเบิดอยู่แล้วเหรอเนี่ย นู่นไงระเบิดอีกแล้ว โอ้โหแบบอะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวอะไรตก ช่าง save สองโอเค map อะไรวะเนี่ย หนึ่งบาท เดี๋ยวหนึ่งบาท หลายบาท ถ้ามีเงินอยู่หนึ่งพันเท่ากับกี่บาท หลายบาท ไม่ หนึ่งบาท หลายบาท หนึ่งบาท <laughs> นี่มันเวรอะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งบาท หลายบาท หนึ่งบาท หลายบาท น่าจะศูนย์ไม่มีค่าเนาะ เราจะใช้หลักการอุบาทนะครับ หนึ่งพันใช่ไหม ศูนย์ด้านหน้าไม่มีค่า เพราะมันเล่นมุกนี้อยู่เรื่อยๆ โอเค เราไปหนึ่งบาทกันดีกว่า วีนแล้วดิ อืออืออือเวนจริง นี่มันแบบ อะไรกันเนี่ย โอ้ยรูโบให้นี้เลยว่าโอ้โหแบบเวนจริง เดี๋ยวขอหอแป๊บหนึ่ง ก็ไม่มีเจตนาจะด่าผู้สร้าง ถ้าหลุดปากไปก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เราลบของ ไม่จำเป็นทิ้งดีกว่า โอเค กิน อะไรไม่กิน คุณกินแมวกันไหม <laughs> ไม่กินอยู่แล้วครับ ยังจะ กูเดินไปก่อนแล้วกัน เออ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 อีกแล้ว มันอะไรกันเนี่ย ทำไม เออนี่เป็นโหมดคำถามที่ซับซ้อนและอุบาทมาก โห เราไม่ชนะเลยใช่ไหม กินแมวกินไม่ไม่กิน กูตอบไม่กินปุ๊บระเบิด เวเนอะ จุด checkpoint ที่สองครับ ทุบ beacon แบบ เอาเราได้ beacon มาด้วย ไป let's go เออ เมื่อไหร่จะถึง โอเคครับ ถึงแล้ว save สาม มี monster อยู่จะใกล้กว่า เว้ยเนยเราจะ save ยังไง เดี๋ยวปรับโหมดปลอดภัยแล้วก็กลับเป็น easy ดีกว่าเนาะ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีมอนเกิดที่เราก็รีบ save โอเค Pickaxe ขุดกรง spawn เนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์ครับโอกาสนี้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะ เหนื่อย โอ้โหโอ้โหเช็ด เดี๋ยวนี่มันยิงเวนอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยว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  นี่ได้แล้วอันนึงครับโอเคโอ้โหอ๋อยิงกันเองแล้วยิงกันเองแล้วครับโอกาสนี้ ยิงไอเวนนี่ก่อน ไม่มานี่เลยอืมยิงกันหมด ขายเวนนี่ก่อน ฮึบ สู้ๆ จ้า โอ้ยทำไมมันเดินยิงกันแบบนี้ มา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 จะตายแล้วจะตายเอออีกแล้วโอ้โหมันบุกเข้ามาในนี้เหรอวะ ไปปิดประตูก่อนโอเค นี่มันหาเลยโอเคมาอ๋อแล้วโทรศัพท์มีการบั๊กเล็กน้อย วิ่งเอาไว้เราตอนนี้ขุดกรง spawn ไว้ได้ก่อนเนี่ย มันสำคัญแล้วไปขุดหินอีกเอาวางไว้ที่เดิมเออ เออแล้วโทรศัพท์เสือกบั๊ก ฟัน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 เร็วเร็วอึ๊บ โอเค มีตัวเดียวแล้วครับท่านผู้ชมอึ๊บโอเคเรารอดแล้วอืมรอดซะที่ไหนอืมมันมีสามกรง spawn เวนจริง เดียวจะตายแล้ว ขุดแป๊บโอเครอดแล้วเออรอดซะที่ไหนเอออีกแล้ว มาอีกทีนึง เหลือตัวเดียวแล้วเราน่าจะชนะ น่าจะไม่ต้องน่าจะแล้วแหละแล้วนี่มันกล่องอะไร เลเทอร์เอ้ยริเวอร์พูดผิดอีกโอ้กากจริง แล้วได้ธนูมาด้วยครับท่านผู้ชมโอกาสนี้ ได้ลูกธนูมาเรียบร้อยเนาะดีมาก เจ๋มแมวมาก ขอบคุณ The Skeleton นี่ครับโอเคไปกันเลย โอเคครับอะไรวะเนี่ย จะนอนไม่นอนก็เรื่องของมึงนะคะโห นี่การใช้มึงด้วยนะคะด้วยสงแล้วตกลงเนี่ย ไอคนสร้างแมปที่เป็นผู้หญิงผู้ชายวะ โฟอี้โฟกี้โซกี้อะไรเชื่ออะไรจุดอินล็อกอินที่สี่ มาถึงเมื่อกี้นะผมไม่ได้อ่านที่ป้ายเทียบผมแค่จะถามว่า ไอคนสร้างมันเพศอะไรโอเคมา เออ มาหนึ่งสองสามปากลัวแบบนี้ก็ ไม่แล้วกูมาติดอีกอ่ะเออ ไม่ไอ้น็อตทำไมแกมันไปอยู่ที่อะไรวะเนี่ยอือหือตกอีกแล้วโทรศัพท์นี่มันขี้บั๊กครับท่านผู้ชมฆ่าตัวตายไป ไอ้โทรศัพท์ก็ ใช้แค่ เจ เจ็ด เองเนี่ยโอ้โห เจ เจ็ด ไม่น่าจะบั๊ก ไม่ โอเคเราต้องตั้งสติให้ดีเราดูด้านบนด้วยว่ามันมีหินหรือเปล่า อีกแล้ว ไอหินเวนเฮ้ย เออเอาแล้วมีชุดเกราะแตกด้วยนางเพลงเลยโอเคเราถอดก่อนดีกว่า ฟึบ อึบ ชึบ ด้านบนมันติดหินนี่หว่า นี่ไงติดหินอีกแล้ว ไอคนสร้างมันจะเอาอะไรกับเราโอ้โหทำแมปหัวร้อนใช่ไหมเนี่ย เออ เกือบครับเกือบโอเคแต่เกาะบันไดได้อึ๊บเออไม่กูโอกาสนี้ ตายดีกว่า เออ เนื้อพองเลย โอเค มาดิมา ไม่กลัวอยู่แล้ว กระโดดที่หนึ่งอืมกระโดดอีกที่แล้วก็กระโดด โอ้นี่ไงโทรศัพท์บั๊กอีกแล้วดูดิครับเพื่อนผู้ชม อยู่มันหันไปเองอ่ะโอ้โทรศัพท์นี้มีอาถรรพ์หรือเปล่าเนี่ย โอเค ฮึบ อืมบั๊กอีกแล้วดูสิท่านผู้ชมไม่แฟร์เลย เอาดิเอางั้น เราก็ไม่แฟร์เหมือนกันครับ แล้วเมื่อไหร่ไฟจะหายวะเนี่ยแล้วก็ล้างครับแล้วก็บินขึ้นไป ไม่แฟร์ครับโทรศัพท์นี้ไม่แฟร์เราก็ต้องไม่แฟร์ด้วยกันโอเคแล้วก็มาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมฟึบ ฮึบโอเคได้แล้วเนี่ยครับ จุดเช็คอินที่ห้าแล้วนะครับมีสิบอันตอนนี้เรามาอยู่ด่านห้ากันแล้วจากโทรศัพท์บั๊กอุบาท เอิ่มอะไรวะเนี่ย ขอบคุณที่เล่นแบบนี้จนจบนะครับแน่นอนว่าไม่จบเพียงเท่านี้เพราะยังเก็บไม่หมดเราภาคสองได้มั้ง จะทำภาคสองไหมภาค ไม่รู้นะครับแล้วแต่ความขี้เกียจของคนสร้าง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณมากครับ YouTube แบบ FourKy Gamer CH ที วี นั่นเอง ผู้สร้างหมวยโฟ FourKy Gamer Channel bye โอเคมีโลโก้ยิ้มด้วย กดเพื่อจบเกม จบเกม เออจบเกมอืม ช่างจบเกมเหลือเกินเนาะ ไอ้ธนูนี่เราก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยสักนิด เซ็งจริงเอ้ย ยิงผ่านลาวาแล้วมันติดไฟใช่ไหม ความรู้ใหม่ครับผมก็ไม่เชื่อเพื่อนครับเพื่อนก็บอกว่าถ้ายิงธนูใส่ลาวาเนี่ยแล้วทะลุมันมันจะติดไฟอ่ะผมไม่เชื่อแต่ตอนนี้ผมเชื่อแล้วครับโอเคมันติดไฟจริงด้วย ดูดิครับท่านผู้ชมนี่ไงมันติดไฟโอ้โห ดีจริงดีจริง เรากลับไปดูตรงนู้นดีกว่าเนาะ ไม่เอา ไปไหวละวาเล่นดีกว่า ดีไหม โอเคครับ จากด่านทั้งหมดนะครับ ที่พวกเราเล่นนะครับ เราได้ beacon มาสามอันนะครับ เหลืออีกสองอันที่พวกเรายังไม่ได้ครับ พวกเรากากเกินเนาะ ไม่ใช่พวกเรานี่ เรา เราคนเดียว ออนแคสเนี่ยกาก โอเค ก็ค่อนข้างกากอยู่พอสมควรนะครับ โอเค ก็สำหรับแมปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู พื้นผิวโลกด้านบนหน่อยดิ ดูจะดูว่าแอดเนี่ยเขาลงมาสร้างลึกหรือเปล่า ไม่ลึกทีนะครับ ก็ด้านบนก็จะเป็น เอ็น พี ซี นี่หว่า โอเค เอ็น พี ซี ในทุ่งสวนาไม้ก็จะแตกต่างกันไป เฮ้ย เราไม่เคย ไม่เคยรู้เลยว่าเนี่ยว่าแบบมันอัปเดตใหม่แล้วแบบถ้าอยู่ในไบโอมอะไรมันก็จะใช้ไม้นั้นสร้างอ่ะดูดิ ที่จริงเป็นไม้โอ๊กใช่ไหมเนี่ย เนี่ยที่จริงอ่ะ โอเค กลายเป็นไม้สวรไม้แดงแล้วนะครับ สวนก็ใช้ไม้แดงกันนะครับ สวนครับ โอเค เฮ้ย อัปเดตใหม่ว่ะ แล้วนี้มันบ้าอะไรเนี่ยน้ำเหรอ โอเค ก็ผมไปลง shader นะ ถ้าสมมติว่าเห็นอะไรแปลกๆนะผมลง shader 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 ก็คือเงานั่นเองนะครับ ก็แค่นี้นะ ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้ว ก็สำหรับคนที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างครับ และอย่าลืมไปกดไลค์ โซอี้เกมเมอร์ทีวีกันด้วยนะครับ โอ้ แล้วมันอะไรกันเนี่ย ตรงเนี้ย โอ้โห ดูโคตรโหดอ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะครับ